ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับคุยเฟื่อง เรื่องดวงดาวในช่วงสิบกว่านาทีสุดท้ายนะฮะตอนนี้กำลังสนทนากัน
ค่ะ
นะฮะเกี่ยวกับคนราศี
มีนค่ะ
ราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้ามีนา
ครับ
ถึงวันสงกรานต์เลย
ค่ะ
นะฮะแถวแถวสิบสามเมษาย
ค่ะ
ครับ
นนะดวงอาทิตย์ก็จะสถิตอยู่ตรงราศีมีน
ค่ะ
ราศีมีนเป็นราศีธาตุน้ำ
ค่ะ
ครับ
นะฮะ ครับ แล้วจะถามอาจารย์สองท่านนะฮะ ราศีมีนที่บอกว่าเป็นราศีรูปปลาคู่
ครับ
ค่ะ
นะฮะตอนนี้มีดาวพระเคราะห์องค์หนึ่งนะกำลังโคจรอยู่ตรงราศีมีน
ครับ
นะฮะ ดาวอะไร
ว่ามฤตยูค่ะ
ปฤตยูครับ
มฤตยูฝรั่งเรียกว่า
เนปจูน
ยูเรนัสไม่ใช่
ค่ะ
<laughs> ยูเรนัส
ค่ะ
นะฮะพระมฤตยู
ครับ
ค่ะ
นะฮะมฤตยูที่สัญลักษณ์คนไทยเขียนโหรไทยเขียนเป็นเลข
เลขศูนย์นะคะวงกลม
อ่าเป็นเลขศูนย์นะฮะตอนนี้กำลังจรอยู่ตรงราศีมีน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอยู่ในภพที่เท่าไหร่อ่ะ
นี่ค่ะ ทับลักอยู่เลย
ทับลัคนา
อ่าทับอาทิตย์ทับลัคนา
ทับลัก ใช่ค่ะ
ครับ
ทับราศีเกิดอยู่
ค่ะ
ใช่ครับ
นะฮะ
ค่ะ
มฤตยูอยู่ปลายราศีเห็นไหม
ค่ะ
ครับ
ยี่สิบเก้าองศากว่าด้วย
ยี่สิบเก้าองศากว่าแล้วค่ะ
จวนจะย้ายราศี
ค่ะ
ครับ
ย้ายวันที่สิบสองเนี่ยค่ะอาจารย์ค่ะ
อ่าย้ายวันที่สิบสองเพราะนั้นเราจะพยากรณ์จากวันนี้
ค่ะ
ไป ถึง
นะถึงวันที่สิบสอง
สอง
<laughs> ครับ
ค่ะ
อ้าวเพราะในตำราโหรเขาพูดนะฮะ
ค่ะ
ครูบาอาจารย์เขาสอนบอกว่า
ค่ะ
ตอนพระเคราะห์ย้ายราศีเนี่ย
ครับ
ท่านเปรียบเหมือน นกตัวใหญ่หรือพญานกตัวใหญ่เนี่ยนะกระโจนจากต้นไม้อีกต้นหนึ่ง เรือนชะตาเรือนหนึ่งแล้วก็กระโจนไปแล้วก็บินไปแล้วโผล่ลงมาอีกต้นหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดแรงสะเทือน
ค่ะ
กระทืบ ในราศีมีน
ค่ะ
ครับ
โดยพระมฤตยู
ค่ะ
นะฮะและไปลงตรงราศีเมษ
ค่ะ
นะฮะ นะครับด้วยแรงถลาลงมันก็จะขย่มใคร
ราศีเมษ
อ่าราศีเมษ
ครับ
เราเปรียบเหมือนกิ่งไม้
และราศี ค่ะ
นะที่ลงมันทำให้วูบลงไปเห็นไหม
ใช่ค่ะ
เพราะมันเกิดการสะเทือนระหว่างราศีข้างหน้ากับข้างหลังนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
นะครับกระเทือนระหว่างภพตนุ
ค่ะ
กับภพอะไร
ครบการเงินค่ะภพที่สอง
ดุมพระ
อ่านะฮะเอาถ่ายมฤตยูทับราศีเกิดอยู่ก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเหลืออีกไม่กี่วัน
ค่ะ
นะฮะเชิญฮะ
มฤตยูทับราศีเกิดเนี่ย มฤตยูเนี่ยก็ อ่าถ้ามองเนี่ยมันเป็นดาวคือสุดโต่งกับช้ามากนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่ามฤตยูทับเนี่ยถ้าว่าเป็นในเรื่องของอยู่ในเรือนชะตาคือฤกษ์ที่ดี
ฮะ
หมายถึงว่าส่งผลให้คุณว่าเจ้าชะตานี้ก็มีความคิด มีการวางแผน มีการวิเคราะห์ทำอะไรที่มันดีขึ้นนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็ยังมีฤกษ์ร้ายอยู่ด้วย หรือว่าช่วงที่ไหนที่ยังไม่ดีก็ส่งผลให้เจ้าชะตาหนึ่งในเรื่องของอุบัติเหตุ ในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ในเรื่องของความเครียดนะคะ แล้วพอเอ่อพระราหูย้ายเข้ามาในภพที่เจ็ดก็เล็ง แล้วก็มีดาวมฤตยูตั้งรับด้วย
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเอ่อบาปเคราะห์สององค์เลยนะคะ ก็เลยทับลักอยู่ ตรงนี้ก็
ทับลักกับเลงลัก
หนักเหนื่อย ค่ะ
นะทับราศีเกิดกับเลงราศีเกิด
ก็ ค่ะ ก็ส่งผลให้ชาวราศีมีนหรือลัคนาราศีมีนเนี่ยหนักเหนื่อยนะคะ
นะฮะ
แล้วก็มีอุปสรรคปัญหานะคะที่จะต้องแก้ไขที่จะต้องต่อสู้นะคะ
ครับ
แต่ว่าโชคดีก็อันนี้ก็หมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยนะคะหรือเป็นสิ่งอะไรฟลุกๆนะคะ
ฮะ
การได้อะไรฟลุกๆมานะคะ จากตรงนี้ได้ เพราะว่าดาวพฤหัสหรือดาวประจำตัวเกิดนี่ก็ตีโกนถึงดาวพระมฤตยูด้วย เพราะฉะนั้นก็
อ่า
ยังไม่เสียทักทีเดียวค่ะในมุมมองของหนูนะคะ
อ่ามุมมองของหนูนะฮะ
ค่ะ ค่ะในมุมมองของหนูค่ะ
มฤตยูเนี่ยปกติหนึ่งราศีเนี่ยใช้เวลาโคจรถึง
เจ็ดปีค่ะ
เจ็ดปีครับ
ถึงเจ็ดปีนี่อยู่มาจะเจ็ดปีแล้วเห็นไหม
ค่ะ
ครับ
เหลืออีกสิบกว่าวันเอง
ค่ะ
นะดาวมฤตยูก็จะย้ายนะฮะแต่ก่อนดาวจะย้ายมันจะสะเทือนนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นคนราศีมีนก็ดูแลสุขภาพให้ดี
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ห้ามพกปืนไปในที่ต่างๆนะฮะ
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันที่สิบสองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
กรกฎาคมดาวมฤตยูก็จะย้ายจากราศีมีนเนี่ยเข้าสู่ราศี
ราศี เมษ
เข้าเราสู่ราศีเมษนะฮะ
ราศี ค่ะภพที่สองค่ะ
จะส่งผลกระทบยังไงกับคนราศีมีนล่ะ
ค่ะ
มฤตยูเข้าเรือนกระดุมพระ
ค่ะ
นะฮะ อ้าวเชิญนะเชิญ
ค่ะ ก็มฤตยูเข้าภพกระดุมพระก็เป็นเรื่องของการเงินนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เข้ามาก็บอกแล้วทั้งหนักทั้งหน่วงแล้วก็ภาระด้วยนะคะ เรื่องการเงินนะคะ เราก็จะต้องจัดสรรนะคะ มีเกณฑ์เสียเงินเยอะได้ด้วย ต้องใช้เงินมากนะคะ ถ้าตรงนี้ก็เราก็ทายเสียก่อน เนื่องจากว่าเป็นดาวบาปเคราะห์นะคะ
ครับ
การมาตรงนี้ก็ส่งผลส่งผลเสียนะคะ แล้วก็เสียเงินรักษาสุขภาพก็ได้นะคะ เป็นเรื่องภพที่สองนะคะ แล้วก็สะเทือนถึงตัวเองด้วย ก็คือตนุรักษ์พึ่งเพิ่งจะผ่านมานะคะ จากตรงนี้ก็หมายถึงว่าถ้าหลักๆก็อยากให้ดูแลสุขภาพ หรือว่าในเรื่องของการเงินก็ดูแลเรื่องบริหารการเงินให้ดีนะคะ จากตรงนี้นะคะ
ครับอันนี้น่าสังเกตนะอาจารย์ทศ
ครับ
นะมฤตยูอยู่ราศีมีน นะฮะย้ายราศีวันที่สิบสองกรกฎาคมเข้าสู่ราศีเมษ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะมฤตยูออกจากราศีเกิด
ค่ะ
ครับ
ของคนราศีมีน
ค่ะ
นะฮะ ในขณะเดียวกันดาวประจำราศีเกิดของคนราศีมีนคือดาวพฤหัสก็ย้ายราศีเช่นกัน
ก็ ค่ะราศี ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ย้ายจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์
ราศีสิงห์ครับ
สิงห์ค่ะ
ซึ่งเป็นราศีธาตุไฟ
ค่ะ
นะฮะเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้น คนราศีมีนก็อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
นะฮะเกิดขึ้นได้ นะฮะ ให้ดูแลเรื่องเงินเงินทองทองให้ดี
ค่ะ
ครับ
นะเพราะดาวมฤตยูเนี่ยเข้าเรือน
การเงิน
ทรัพย์สินเงินทอง
ค่ะ
ครับ
กระดุมพระคือภพที่สองนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
นะครับอาจารย์ทศมีอะไรเสริมอีก
ก็หมายถึงว่า ดาวพฤหัสกับมฤตยูที่ย้ายกันมาพร้อมใกล้ๆเคียงกันจนนี้ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแต่ว่ามองว่าดาวพฤหัส กับมฤตยูมันเขาบอกว่าเป็นครูพิเศษ
อ่าใครบอก
ครับ อาจารย์ทางด้านโหราศาสตร์ครับ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ท่านว่าคือ
พฤหัสครับ
ท่านว่า
อาจารย์ว่าเพราะนั้นเนี่ย
นะฮะ
พฤหัสมฤตยูเป็นครูวิเศษแล้วมันวิเศษยังไงพฤหัสมฤตยู
มฤตยู ครับพิเศษ ก็พิเศษในเรื่องการอาจจะเรื่องการศึกษาการเรียนรู้
ฮะ
พบอาจารย์ใหม่ๆพบจากอาจารย์ที่มีความรู้นะครับ
อืม
ตัวเองก็มีการพัฒนาเรียนรู้ไปด้วยครับ
อ่านะฮะพฤหัสมฤตยูครูวิเศษ
ค่ะ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็จะได้รู้ได้เรียนรู้ได้ศึกษาอะไรพิเศษพิเศษ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ที่คนอื่นเขาไม่รู้ไง
ใช่
ครับ
ศาสตร์พิเศษ
นะฮะก็ได้รู้เออวิชา ลึกลับลี้ลับเออนะฮะ
ค่ะ
ที่คนอื่นเขาไม่รู้และเราเกิดไปรู้เข้าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่ครับ
นะฮะ เอาแล้วดาวเจ้าเรือนการเงิน ของราศีมีนคือใคร
พระอังคารค่ะ
จากพระค่ะ
แล้วพระอังคารไปอยู่ไหน
พระอังคารเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยพระอังคารยังสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนนะคะ
อ่าอยู่ราศีมิถุนอยู่อีกนานไหมเนี่ย
ก็ อยู่ถึงวันที่พระอังคารอยู่ถึงวันที่สามสิบกรกฎาคมนะคะ
อ่าสามสิบกรกฎาคมก็อยู่อีกเดือนเศษ
ค่ะ
ครับ
ก็ มฤตยูย้ายมาวันที่สิบสอง
แล้วส่งผลยังไงกับคนราศีมีน
ค่ะก็ส่งผลยังไงตรงนี้ ดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยได้ตำแหน่งยังยังยังด้อยอยู่ยังน้อยอยู่นะคะตรงนี้ก็ก็เลยบอกว่าเรื่องการเงินเนี่ยถ้าอาจจะต้องมีอุปสรรคปัญหาบ้างนะคะหนึ่งว่าได้ตำแหน่งน้อยได้ตำแหน่งนิดของอุจจาภิมุขก็คือตำแหน่งยังเล็กอยู่นะคะยังมีถ้าว่าจะรอในเรื่องของการเงินก็ต้องรออีกช่วงระยะหนึ่งนะคะแล้วก็ถามว่ามีเกณฑ์เสียเงินได้ไหมมีเกณฑ์เสียเงินได้เพราะดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์นะคะ
ฮะ ครับ อ่านะฮะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคนราศีมีนคืออังคาร
ค่ะ
ครับ
นะและตอนนี้ดาวอังคารกำลังจรอยู่
ที่ราศี
ที่แปดองศานะฮะ
ค่ะ
ของราศี
มิถุน
มิถุน
มิถุนครับ
ค่ะ
นะฮะอยู่ในภพที่สี่
ค่ะ
นะภพที่สี่คือพันธุ
ค่ะ
กระดุมผ้าเข้าพันธุ นะฮะและอยู่ในเรือนเกณฑ์
ค่ะ
ครับ
เรือนเกณฑ์ของราศีอัมพุด้วย
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยเงินเงินทองทองเนี่ยบางทีอาจจะต้องใช้ไง
ค่ะ
ครับ
นะฮะอันนี้ผมเข้าใจว่าอย่างนั้น
ค่ะ
ครับ
นะเพราะกระดุมผ้าไปอยู่พันธุ
อาจารย์เข้าใจถูกค่ะ
พันธุครับ
ค่ะ
นะใช้เงินไปเพื่อ
บ้าน
ครอบครัว
ค่ะ
ครับ
นะฮะใช้จ่ายในครอบครัว
ค่ะ
ซื้อทรัพย์สินที่ดินบ้านเรือน
ค่ะ
ครับ
ยวดยานพาหนะ
ค่ะ
นะฮะเป็นได้ไหมอาจารย์ทศ
เป็นไปได้ครับ เพราะมองเห็นว่าพันธุเนี่ยมาก็อาจจะเกี่ยวเรื่องซื้ออาจจะปรับปรุงเรื่องบ้านซื้อรถใหม่นะครับ
นะฮะ ครับ
แล้วก็อาจจะเรื่องของอะไรฮะที่อยู่อาศัยก็ได้นะครับ รวมไปถึง
อืม
บ้าน ที่กำลังจะสร้างอะไรต่างๆ ก็ต้องระมัดระวังอาจารย์
อ่านะฮะ
งบมันจะบานปลายเพราะว่ามัตยูอยู่
อ่าดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่
ครับ
ค่ะ
ในเรือน
พันธุ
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 ค่ะ
และดาวมฤตยูเข้าสู่เรือน
การเงิน
การเงิน
การเงินนะฮะก็เรื่องเงินเงินทองทองนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะฮะเอ้ามาดูดาวอีกองค์หนึ่ง นะฮะเห็นดาวพระพุธไหม
ค่ะ
ครับ
นะฮะ ดาวพระพุธอยู่ที่กี่องศาตอนนี้
พระพุธอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาค่ะ
อ่ายี่สิบเจ็ดองศาก็เหลืออีกไม่กี่วันดิ
ค่ะ
ใช่ครับ
นะวันสองวันก็จะย้ายราศีแล้วนะฮะ
ย้ายราศีครับ
พรุ่งนี้ค่ะ
อ่าตอนนี้อยู่เรือนศาสตร์ช้า
ค่ะ
ครับ
นะฮะอยู่เรือนศาสตร์ช้าทายเรือนศาสตร์ช้าก่อน
ค่ะ
นะฮะจะทายยังไง
สหัชชะก็คือญาติพี่น้องสังคมนะคะ การเดินทางการติดต่อ
อ่าเพื่อนฝูงการสมาคม
ค่ะ
ครับ
นะคะ
นะฮะแล้วเป็นยังไง
เอ่อ คราวนี้ก็ต้องบอกว่าเทสาตีก็คือการติดต่อการเดินทางนะคะ เทสาตีคือไปไปมามานะคะ
อ่า
การพูดการติดต่อการเดินทางตรงนี้ก็ถือว่าดีนะคะ
ครับ
ประสบความสำเร็จนะคะ ด้วยเลิกนะคะ ด้วยเลิกเทสาตีก็คือไม่แน่นอนไม่นิ่ง
อ่า
ไม่นิ่งตรงนี้คือติดต่อนะคะ เดินทางหรือว่าญาติพี่น้องของเราอาจจะมีเกณฑ์เดินทาง
ครับ
มีเกณฑ์ว่าจะต้องพบปะการเจอกันตรงนี้นะคะ
ครับ นะฮะอาจารย์ทศมองมองมองดาวพุธ
ครับ
นะมองไป ดาวพุธได้เป็นเจ้าเรือนที่สี่ใช่ไหม
ค่ะ
ที่สี่
คือพันธุ
พันธุครับ
พันธุเข้าเรือนสหัชชะ
อืม
ครับ
นะฮะเพราะนั้นคนราศีมีนก็มีโอกาสที่จะนะญาติพี่น้องเป็นไง มาหา
มาหาครับ
อืมค่ะ
นะเข้ามาคบหาสมาคม
ค่ะ
ครับ
นะบางคนเนี่ยโอ้ยกว่าจะเจอญาติสักที นะญาติไม่มาหาเลย
ครับ
เนี่ยไอ้คราวนี้ญาติเข้ามาสนใจเห็นไหม
อืมค่ะ
ครับ
นะมาคบหาสมาคมมาเดินทางอย่างอาจารย์แอนนาพูดเมื่อสักครู่
ค่ะ
นะฮะ แล้วการคบเพื่อนนะฮะพระพุธอีกเรือนหนึ่งเนี่ยเป็นเจ้าเรือนอะไร
เป็นเจ้าเรือนปัตตนิ
ปัตตานีครับ
อ่าปัตตนินะฮะเพราะนั้นคนราศีมีนก็จะมีเพศตรงข้าม
ครับ
ปัตตนิแปลว่าเพศตรงข้าม
ค่ะ
ครับ
นะฮะคู่ครองหุ้นส่วนเพศตรงข้าม
ครับ
เข้ามาสมาคม
ค่ะ
นะฮะ บางคนก็ได้หุ้นส่วน บางคนก็เพศตรงข้ามได้เพื่อน
ครับ
ค่ะ
นะฮะเป็นเพศตรงข้าม
ครับ
นะฮะ อืมนะฮะแต่ตอนพยากรณ์ก็ต้องดูดีๆเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ครับ
นะฮะ บางทีเราไปดูให้คนนะฮะเราก็ถ่ายเรื่องเพศตรงข้าม นะบอกว่าจะมีเรื่องเพศตรงข้าม นะฮะเออแต่ก็เป็นอีกเพศหนึ่ง <laughs> อะไรอย่างเนี้ยเนี่ยก็ต้องดูดีๆตอนถ่าย
ค่ะ
ได้
ค่ะ
นะเอ้าไปดาวพระศุกร์ดิ
ค่ะ
ครับ
นะฮะดาวพระศุกร์ตอนนี้อยู่ไหน
พระศุกร์อยู่ที่ราศีกรกฎค่ะ
ราศี กรกฎ
ราศีกรกฎเป็นเรือนปุตตะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นะฮะของราศีมีนนะฮะ
ครับ
นะครับพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนอะไร
พระศุกร์เป็นเจ้าเรือนสหัชชะค่ะ
อ่าสหัชชะไหนลองให้คำอธิบาย
ค่ะ
ดาวเจ้าเรือนสหัชชะไปอยู
อยู่
่
ปุตตะ
ปุตตะ
ไปอยู่ปุตตะได้มาตรฐานเป็นราชาโชคเป็นไง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สหัชชะก็คือญาติพี่น้องสังคมนะคะ ปุตตะก็คือความหวังโชคลาภนะคะ การเดินทางการเรียนรู้อะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ
อืม
เราอาจจะมีลูกหลานญาติพี่น้องนะคะ เดินทางไปนะคะ ตรงนี้อาจจะไปเรียนไปศึกษาไปหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ หรือตามความหมายก็คือโชคลาภนะคะ ดาวตามความหมายความดาวศุกร์นะคะ โชคลาภการเงินความรักนะคะ ตรงนี้ก็ได้ด้วยนะคะ
เออตกลง ความรักดีสิถ้าอย่างนั้น
ความรักดีค่ะ
อ่านะพระศุกร์เป็นดาวการเงินกับความรักตามความหมายของดวงดาว
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
พระศุกร์เป็นเจ้าเรือนสาชะ
ค่ะ
คือพี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดนะฮะ
ค่ะ
นะ
ตอนนี้เป็นราชาโชค
ค่ะ
จรอยู่ตรงราศีกรกฎ
ค่ะ
ครับ
นะฮะกรกฎเป็นเรือนปุตตะนะฮะ
ค่ะ
เออก็โชคดีไปมีความยินดีชื่นใจเกี่ยวกับเรื่องอะไร
ค่ะ เรื่อง
เรื่องพี่น้อง
ใช่
พี่น้องเพื่อนฝูงอาจจะมีอะไรดีๆ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะบางคนพี่ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งก็มีนะ
ค่ะ
ครับ
เออหรือมีการเริ่มกิจการ
สมหวัง ค่ะ
นะมีอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะ
แล้วพี่น้องเป็นไง พี่น้องนั้นยอมเราไง
ค่ะ
ครับ
พี่น้องมาอยู่กับเรายอมเราค่ะ
นะฮะ อ่าคือเป็นไปอยู่ในเรือนปุตตะเรา
อ่าปุตตะค่ะอ่า
ปุตตะครับ
นะฮะก็ยอมยกย่องเราให้เกียรติเราให้เราเป็นลูกพี่
อืม
ครับ
อ่าค่ะ
นะพี่น้องยอมอยู่นะฮะเกรงใจเรา
ค่ะ อ่าค่ะ
ครับ
นะฮะและพระศุกร์อีกเรือนหนึ่งเป็นเจ้าเรือนมรณะ
เรือนมรณะครับ
ค่ะ
นะฮะคนแดนไกลก็จะเป็นไง
มาหา
มาหานะฮะมาคบหาสมาคม
ครับ
ค่ะ
ด้วยนะฮะ ยอมเป็นอะไรบริวารก็แล้วกันยอมเป็นปุตตะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ครับ
ให้เกียรติเรา
ค่ะ
ให้เราเป็นลูกพี่ไง
ครับ
อ่าอันนี้เป็นภาพชาวราศีมีนนะฮะ
ค่ะ
ครับ
โดยกว้างๆนะฮะ
ค่ะ
หมดเวลาฮะ นะฮะอาจารย์สุภัสสร สีงาม
ค่ะ
อาจารย์ ทศพลวงทองและผมพินโยพงษ์เจริญฮะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่เสาร์ที่หน้าครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ